พอม้วนยอดเสร็จนะครับ ก็สวยงามขึ้นเลยทันทีนะครับ สวัสดีครับช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาม้วนยอด บอนไซมะขาม ที่เรานำเสนอท่านไปครั้งก่อนนะครับ มะขามต้นนี้นะครับ เราพาท่านผู้ชมศึกษา ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นยอดยังไม่มีนะครับ วันนี้นะครับ ยอดเขางอกออกมา พอจะม้วนได้แล้วนะครับ เป็นไม้ต่อนะครับท่านผู้ชมเรามาทดแล้วก็แต่งนะครับ ได้สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ ไม่ใช่ไม้ประกวดนะครับ เราทำเพื่อศึกษาแล้วก็เพื่อความสวยงามเพื่อความสุขนะครับ กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามนะครับ กิ่งสี่กิ่งห้าครบแล้วนะครับ เหลือแต่ยอดกำลังม้วนนะครับ วันนี้จะมาม้วนนะครับ กิ่งซ้ายนะครับ เราก็ม้วนไปทางนี้ได้นะครับ เขาก็จะต่ำกว่านิดหนึ่งนะครับ เพราะเป็นยอด ยอดจะ สูงนะครับ ใกล้เคียงกัน เพราะจะไม่สูง เกินนะครับ ถ้าทรงเตี้ยก็ต้องเตี้ยนะครับ ถ้าทรงสูงเราก็ต้องให้สูงขึ้นหน่อยนึงนะครับ ก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ แต่ท่านผู้รู้นะครับ ท่านติติงอะไรก็น้อมรับนะครับ หมุนเอี้ยวไปตาม ที่เราศึกษามานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อีกกิ่งก็เหมือนกันนะครับ อีกกิ่งก็เหมือนกัน เราก็ม้วนเหมือนกันนะครับ เราเข้าลวดเลยนะครับ ม้วนเลยนะครับ อีกกิ่งนะครับ ใครสนใจนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องบอนไซนะครับ ก็ช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อ จะเป็นกำลังใจนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมสิ่งที่มีสาระต่อไป เราก็จะทำคลิป ที่มีสาระนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เราก็ม้วนไปอีกนะครับ เราก็ม้วนอีกนะครับ เราก็ดัดเหมือนกันนะครับ ก็ดัดไปตามรูปทรงที่เราได้ศึกษามานะครับ พอดัดเสร็จนะครับ เราก็ดัดทุกกิ่งนะครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อยแล้วก็ใช้ลวดเบอร์เล็กลงไปอีกนะครับ ลวดเราก็ทิ้งไว้นะครับ เพราะเราก็รอนะครับ รอแขนงต่างๆที่เขาจะออกจะงอกมานะครับ ก็ตัดตกแต่งได้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ตกแต่งนะครับ ก็ตกแต่งนะเพื่อความสวยงาม แล้วก็ที่เราเห็นข้างล่าง ก็ยอดเต็มหมดแล้ว เราก็ตัดแต่งนะครับ พอตัดแต่งเราก็ได้ได้รูปทรงนะครับ ที่น่าดูอยู่นะครับ นี่เราเห็นยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ พอตัดแหล่งแล้วนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปทรงให้เราเห็นนะครับ ตรงที่เราทดก็ยังมีรอยอยู่นะครับ ข้างล่างก็มิดแล้วนะครับ ร่องรอยต่างๆนะครับ พวกกาบนะครับ พวกลำต้นนะครับ ก็ดูสวยงามเป็น เป็นไม้โบราณนะครับ เหมือนไม้โบราณนะครับ เป็นกิ่งนี่ข้างหลังนะครับ ถ้าทั้งข้างหน้านะครับ ก็ตรงนี้นะครับ กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามนะครับ ก็สมบูรณ์พอสมควรนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ไล่ไปนะครับ ทุกส่วนนะครับ นี่ยอดนะครับ เราทำใหม่นะครับ ทุกส่วนก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ จะตินะครับ จะติจะชมได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อศึกษานะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชม เป็นคลิปสั้นๆก็ขอลานะครับ ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ